ยามหน้าฝนจังซี่ฤดูกาลนี้นะครับ อาหารหลักของเฮาก็คือหน่อไม้เด้อพี่น้องเด้อ แนวหาง่าย แนวกินง่าย แนวเกิดดูพร้อมนะครับพี่น้อง เมนูมื้อนี้กุ๊กพรทิพย์สิพาเฮ็ดอีหยังนะครับ เอาหน่อไม้มาเผาหอมๆจังซี่นะครับ เดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งกันกับกุ๊กพรทิพย์ หลังจากเอามาเผาแล้วก็เอามาปอก หน่อไม้เฮาก็มีหลากหลายครับ เทิงหน่อไผ่กิมซุง เทิงหน่อไผ่เลี้ยง เทิงหน่อด้ามขวัญนะครับ ครับพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิมีเมนูหมกหน่อไม้ใส่หมูเด้อพี่น้อง แซ่บๆนำกัน มื้อนี้หมกหม้อหน่อไม้ครับ สิบ่หมกใบตองครับ มื้อนี้กุ๊กพรทิพย์เฮานะครับ สิเฮ็ดหมกหน่อไม้สู่กิน หมกหน่อไม้ใส่หมูแซ่บๆนะครับ หลังจากเฮาสับหมูไว้แล้วนะครับ เฮามีหมูติดมันอยู่แล้วนะครับ หน่อไม้เฮาก็หน่อไม้สดๆมาจากสวนเลยครับพี่น้อง สวนเฮาก็ปลูกไว้เทิงกิมซุง อันนี้เป็นหน่อไม้ด้ามขวัญเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้บ่แม่นหน่อไม้กิมซุงครับ เป็นหน่อไม้ด้ามขวัญครับ เฮาปลูกไว้สำหรับสิใส่ไม้ครับ แต่ว่าหน่อมันหลาย เฮาก็เลยไปสับมากินเนาะ หลังจากเฮาเผาเรียบร้อย แกะเรียบร้อย ก็ล้างทำความสะอาดจักหน่อยหนึ่งนะครับเด้อพี่น้อง หลังจากล้างสะอาดเรียบร้อยแล้ว เฮาก็สิเข้าสู่กระบวนการเคี่ยนหน่อไม้ล่ะครับ หรือว่าสับหน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะ นะครับ สมัยแต่กี้เพิ่นก็สิเอาไม้หนามนะครับ มาเคี่ยน สมัยนี้เฮาก็ใช้ไม้จิ้มฟันก็ได้นะครับ ที่ยังบ่ทันได้ใช้เด้อพี่น้อง <laughs> คุณพรทิพย์นะครับ กุ๊กพรทิพย์ก็เคี่ยนนะครับ สิช้าสิเร็วก็แล้วแต่ฝีมือเด้อพี่น้อง แล้วแต่ความชำนาญครับ แล้วหลังจากนั้นครับ เฮาก็เอาหน่อไม้มาต้มให้สุกนะครับ หลังจากนั้นเฮาก็สิต้มให้มันสุก ให้มันจืดเนาะพี่น้องเนาะ ต้มให้มันจืด ให้มันบ่ขมมาละนะครับ ให้ความขมมันเบิด เสร็จเรียบร้อยก็หาละครับ บาดนี้เครื่องปรุงเครื่องเคียงเนาะพี่น้อง อันนี้ก็คือขิงทรายเด้อพี่น้องเด้อ ก็ปลูกอยู่หน้าบ้านเฮานี่ล่ะ คุณย่านะ คุณย่าสุดซ่าเฮาเพิ่นก็ปลูกไว้ประจำนะครับ ยามเฮาสิเฮ็ดพวกหมก พวกน้ำขนมจีนก็บ่ยากครับ ไปเอาอยู่หน้าบ้านเลยนะครับ ล้างทำความสะอาดดีๆจักหน่อยหนึ่ง เสร็จเรียบร้อย หลังจากที่เฮาต้มหน่อไม้จนจืดแล้วนะครับ เอามาล้างทำความสะอาด ซีมจักหน่อยหนึ่งว่ามันจืดอีหลีบ่ เตรียมยานางล่ะครับ บาดนี้สำหรับที่สิเอามาปั่นคั้นเอาน้ำมันเนาะ ปกติสมัยแต่กี้เพิ่นก็สิคั้นเอาน้ำ สมัยนี้ก็ง่ายครับ ปั่นเครื่องปั่นเอาเลย เราก็เอามาคั้นเอาน้ำมันนะครับ นี่คือน้ำยานางสดๆคือกันนะครับ อันนี้ก็เก็บอยู่ข้างบ้านคือกัน เพราะว่าอยู่หน้าบ้านเฮามีเบิดซุอย่างนะครับ ในเครื่องปรุงในมื้อนี้ นี่คือเครื่องปรุงเฮาครับ บักพริกก็มี หอมก็มี กระชายก็มีนะครับ ขิงทรายเนาะ บ้านเฮาเอิ้นขิงทราย ได้ตะไคร้ก็มาซอยตำตะไคร้ดีๆแล้วครับ ปกเล็กปกเล็กปกเล็กครับพี่น้อง ตำตะไคร้แล้วก็บักพริกขี้หนูลงแล้วครับ บัดนี้เอาบักพริกลง ตำบักพริกดีๆ นะครับ ตำเทื่อละอย่างเสร็จแล้วก็เอาขิงซอยลงนะครับ ตำ ตำดีๆ ตำแหลกๆ ไปเทื่อละอย่างครับ เฮาสิบ่ตำพร้อมกันเนาะ เพราะว่ามันสิแหลกบ่ดี ตำไปเทื่อละอย่างให้มันเข้ากัน เอาหอมลง รูปร่างหน้าตาเครื่องเฮาสิได้เป็นจั่งซี้ครับ อันนี้คือพระเอกเด้อบาดนี้พี่น้อง อันนี้คือข้าวเบียร์ครับ ข้าวเบียร์ หลายคนก็สิบ่ฮู้จักอีหยังคือข้าวเบียร์ คือข้าวสารเหนียวแช่น้ำนั่นล่ะครับ มาดีๆ แล้วเฮาเอามาตำแหลกๆ ละเอียดละเอียดครับ อันนี้คือกะทิเด้อบาดนี้ อันนี้ก็พระเอกคือกันครับ เฮาสิมาเคี่ยวกะทิใส่กันกับน้ำยานางเนาะพี่น้องเนาะ กับน้ำยานางที่เฮาเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เคี่ยวกะทิดีๆ นะครับ หยอดน้ำปลาแดกลงจักหน่อยหนึ่งนะครับ เพื่อความนัวนะครับ เคี่ยวใส่กันไปเลยกับน้ำปลาแดกน้ำปลาร้าเด้อพี่น้องเด้อ หอมห่วยห่วยเตะดังแล้วครับ นี่พระเอกเฮาอีกอันหนึ่งครับ หมูสามชั้น หมูติดมัน เอาใส่ลงไป ซอยให้มันบางๆ จักหน่อยเด้อครับเด้อ ยามกินมันจั่งค่อยแซ่บ มันค่อยบ่หยำยากนะครับ สูตรนี้ก็คือเติมผงนัวลงไปจักหน่อยหนึ่ง สุดท้ายพระเอกอีหลีก็คือหน่อไม้ที่เฮาต้มสุกแล้ว ต้มจืดแล้วนะครับ เอาลงไปเลยนะครับ คนให้เข้ากัน หอมห่วยห่วยล่ะครับ ปิดฝาหม้อ สักพักหนึ่งเปิดฝาหม้อ โอ้โห สีสันครับ หอมห่วยห่วยเตะดังตึงตึงครับ หมกหน่อไม้ใส่หมูใส่กะทิ อู้ หอมครับ ใส่ขิงซอยเรียบร้อย อันนี้สุดท้ายสิมีเครื่องผักลงไป บ่ว่าสิเป็นผักอีตู่ หรือว่าผักขาจั่งซี้นะครับ เฮาก็ใส่ลงไปตามมักเด้อ ผักข้างเคียงพวกนี้นะครับ มักจั่งใดก็ใส่จั่งซั้น ผู้ลางคนบ่มักผักขาก็บ่ใส่ก็ได้ครับ เบิ่งสีสันเด้อครับพี่น้อง โอ้ย เป็นตากิน เป็นตากิน เป็นตาแซ่บ คำเข้าตุ้ย คำใหญ่ๆ เบิ่งครับ มาแซ่บนำกันครับผม
มันผักกัน
ตอนหมูกับตอนหมู คำใหญ่ๆ
ผัก